With the shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในคืนแรกกันนะฮะ ใน EP ที่2นะครับ EP นี้เราจะมาลงเหมืองกันนะครับ ก็ผมได้เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ลงไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้อัดนะครับ ก็ฟาร์มผมก็ทำแล้วนะครับ ฟาร์มข้าว นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อน สักหน่อยก็ยังดีนะครับ เราจะได้มีข้าวกินนะครับ ไม่ใช่ข้าวดิแครอทอ่ะ เอ้ยไม่ใช่แครอทโทษนะครับ โทษนะ ขนมปังนะฮะ ขนมปังนะครับ ก็ข้าวโตยังไม่เก็บนะ ขี้เกียจเก็บครับ ตรงนู้นบ้านก็ยังตกแต่งไม่เสร็จนะ ชั้น2 ผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ชั้น2นี่ แต่นี่เราลงเหมืองกันก่อนนะครับ EP นี้โอเคก็ นี่นะครับ ตรงนี้ผมเจอเลวีนนะครับ แต่ลงไปมันอันตรายมากนะครับ เพราะมีแต่ monster นะครับ ดูดินะ creeper ก็อยู่ตัวหนึ่งแล้ว ถ้าผมแห่ลง ตรงนั้นมีเพชรด้วย แหม อันนี้ผมได้ลงมาแล้ว แต่ผมไม่ได้มองนะครับ เพราะสู้อยู่กับ นี่ไง กับแต่ซอมบี้ พวก creeper ต้องหลบก่อนนะครับ ไม่งั้นตายนะครับ โอ้ นะครับ อันตรายนะครับ ยังลงไปได้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวปักไฟให้หมดก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ ไม่ได้หรอกครับ เพราะผมตายหลายรอบมาก ของหายไปแล้วก็มีนะครับ อันตรายอ่ะ แต่ของดีเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมีลงเหมืองรอบที่1กับรอบที่2นะครับ เดี๋ยวเพิ่งตรงนี้เป็นไรเนี่ย อ๋อ เป็นที่โค เราอย่าเพิ่งมาขุดนะครับ ตอนนี้เราเดินสำรวจให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขุด ก็อาจจะมี2 part นะฮะ ลงเหมือง ผมคงไม่ลงครั้งเดียวหรอกนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นตรงไหน นี่ไง เดี๋ยวขอบวกกันก่อนนะครับ ตายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ โอ้โห creeper ไม่ไหวหรอก ระเบิด creeper โอ้โห อันตรายสุดๆ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ปักหน่อย นี่ก็ปักหน่อย ปักแม่งให้หมดเลยนะครับ เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย บั๊กนะ โอ้เห็ดแดงเต็มเลย เห็ดแดงเต็มเลยนะครับ แป๊บเดียวทอสจะหมดละ ตรงนี้ เดี๋ยวกั้นตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวตก แค่นี้ก็ไม่ตกละ เดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนเหมืองนี้ให้เป็นห้องใต้ดินของผมก็ได้ เก็บเห็ดไปเลยนะครับ โอ้โห ผมมีธนูอยู่ เล็งสเกลิตันก่อน ไม่โดน ไอ้เหี้ย ลงไปก็ตายนะครับ งั้นเริ่มได้จากตรงนี้ก่อนเลย อ้าว เพิ่งขุดพังแล้ว เพราะเวลามันช่างน้อยนิดนะครับ เราจะต้องประหยัดเวลาไปสักหน่อย โอเค ตรงนี้มีฐาน ทำฐาน ตรงนี้ปิดไว้ดีกว่าวะ ผมว่า โอเค ตรงนี้เราก็ขุดฐานไปก่อน เพราะตอนนี้ทอสเราเหลืออันเดียวแล้ว ก็เป็นเลวินที่ใหญ่แล้วก็มีแร่เยอะมากนะครับ แต่ก็อันตรายสุดๆเลยนะครับ ตายหลายรอบแล้วด้วย ก็เราจะมาทยอยขุดกันให้หมดเลยครับ ไม่รู้ว่าจะขุดหมดหรือเปล่านะเลวีนี้ แล้วพอขุดตรงนี้หมด มีทางใหม่แล้วนะครับ มันก็จะมีทางไปเรื่อยๆล่ะ แต่ไงเราก็ต้องปักไฟไว้ทุกที่นะครับ เพราะไม่งั้นอันตรายจะเกิดขึ้นได้ เหลือ8อันเอง เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปเอาอีกแล้วนะ ตรงนี้ กบไปเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ลองดูก่อนอันตรายไหม โอเค ขุดได้ เราจะต้องดูด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวเกิดตกลงมา เนี่ยเห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปโดเพชรกันก่อนครับ เจอนะ ผมเห็นอยู่แวบๆ หาทางลงไม่เจอ กระโดดลงไปเลยนะครับ กินก่อนความ โอ้โห ตายนะครับ โอเค นอนก่อน เป็นไงล่ะครับ ก็บอกแล้วนะครับ ข้างล่างมันอันตราย ไม่ทันไรตายแล้ว ต้องลงไปเอาของนั่นน่ะ ไม่งั้นของหาย เฮ้ย พ่อมดเกิดมาได้ไงเนี่ย แปลกนะครับ แกะ เดี๋ยวลงมาอันตราย ผมยังพอจำทางได้อยู่นะครับ ทรี บวกมันลงไปเลย เอาไปเลยนะครับ โอ้โห ของตกลาวา เชื่อผมดิ ตกลงไป โอ้ย ไหลลงไปให้หมด ลงไปให้หมด ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แม่งดื้อว่ะ ตายแน่นอนเลย ไปให้หมดเลย ไปให้หมด ไม่ต้องขึ้นมา โอเค เอ้ย ด้วยนะครับ แหม่ อุตส่าห์ฆ่าได้หมดแล้ว ไปด้วยทั้งนั้น เห็นไหมนะครับ ว่าจะได้แร่ดีๆนี้มันลำบาก นะครับ หามึงจะมาทำเหี้ย บักอีกนะครับ เมื่อกี้ตอนตาย แล้วผมก็ โห ลงไปแค่นี้ก็ไม่เหลือ หัวใจแค่2เนี่ย แต่ก็ลงไปเถอะ รอให้มันรีชาร์จกัน โอเคนะ เห็นไหมครับว่ามันอันตรายขนาดไหน ตรงนี้ผมก็สำรวจไปหมดแล้ว แล้วกูจะพูดเร็วทำเหี้ยอะไร โอ้ โทษนะครับ ตรงนี้มีน้ำ ไว้ เดี๋ยวดูก่อน อันตรายไหม เมื่อกี้ฆ่าไปได้หมดแล้ว ทางอิสระภาพนะครับ เมื่อกี้มันลงไปก็ดีใจฮะ แต่กูไม่อยากลงไปด้วยเลยนะครับ แต่ถ้าคลิปนี้มีหยาบจะต้องขออภัยด้วยนะครับ มันหลุดปาก โอเค ขุดก่อนเลยนะครับ โอ้ ได้เพชรมา2อันเอง น่าจะได้3อันนะ จะได้ขุดออกซิเดียนไปด้วย โอเค ตรงนี้ก็อุดไป ผมน่าจะทำทางขึ้นด้วย เดี๋ยวจัดของก่อน เมื่อกี้ลงมาก็ไม่ยอมเอาสติ๊กลงมาด้วย โอ้ โอเค ตรงนี้ปักไป โอ้ย เสียว เสียว ตายทีนี้จบนะครับ มาแล้ว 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 ตายทีนี้จบเลยนะครับ ชีวิตเรา มึงจะมานี่ทำไมล่ะเนี่ย เดี๋ยวกันไว้ก่อนเผื่อตก ไป ไป โอเค กันไว้ เสียวนะ เสียวโดนมันยิงอ่ะ โอ้โห มึงก็เกิดมาได้กันจังเนาะ เกิดมากันทำไม เดี๋ยวต้องไปปักไฟตรงนู้นก่อน ปักแม่งให้หมด ปักไป ตรงไหนอีกล่ะนี่ ได้ยินเสียง โอ้ มึงจะมาอะไรนักหนาเนี่ย นั่น ตายแน่ครับ ตายแน่ โอ้ย หลบก่อน หลบก่อนนะครับ โอ้ อันตราย เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน รอให้มันรีเลือดแป๊บนะครับ แล้วจะค่อยออกไป เห็นไหมครับว่ามันอันตรายมาก อ่ะ แล้วตัวนั้นไปไหนแล้วอะ เอ๋อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่นะครับ โอเค มองเท่งไปแล้วมั้งเนี่ย หรือมันแอบเรา โอเค ค่อยๆเดินนะครับ ตรงนี้มันเป็นทางมืด อุ้ย โอเค ตรงนี้ก็ปัก แล้วก็เดี๋ยวจะอุดน้ำ ปักแม่งให้หมดนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ เปลืองก็ไม่เป็นไรนะ ดีกว่าตายแล้วของหายนะครับ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะอุดไปด้วย โอ้โห อุดไม่ได้ แต่ตรงนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะทำเป็นที่พักชั่วคราวของเราเลยแล้วกัน ตรงนี้เราก็ต้องทำ ตรงนี้เราจะต้องทำไอ้นี่ด้วย ที่กันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตก ของตก เพชรตกนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นข้างบนแล้ว เอาไปดองได้นะ โอเค ตรงนี้ก็ขุด เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนแป๊บนะครับ โอเค ตรงนี้ก็หมดละ เอากราฟเวลมาแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเผาไอรอนไปก่อน เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นจุดไอ้นั่นเลยนะครับ ที่พัก เดี๋ยวจะต้องทำที่เอาไม้มากั้นอะไรให้ดีนะครับ เวลาเกิดเหตุอันตรายเราก็จะได้เข้าสบาย เดี๋ยวไปขุดทองตรงนั้นด้วย เห็นแล้วน่าขุดมาก น่านมาอีกแล้ว โดนยิงหัวเลยอ่ะ นี่ไง มาดิ มาดิ ตายเว้ย โอ้ ตรงนี้อันตราย อะไรวะเนี่ย กินไปเลยนะครับ ทำไมตรงนี้มันยังเกิดอยู่อะ หรือมันมาจากที่อื่นวะ เนี่ยตรงนี้มืด มันตีกันทำไม ไปไม่ต้อนรับ โอเค ทองอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้นะครับ ต้องใช้นี่ขุดเท่านั้น โอเค เดี๋ยวทำถังตักน้ำขึ้นไปนะครับ แล้วจะขึ้นไปยังไงนะ ตักน้ำขึ้นไปไม่ได้อะ โอเค ดูเหมือนเราจะต้องขุดไอ้เนี่ยไปละขึ้นนะครับ ขุด เพราะผมจะทำของไว้ข้างล่างด้วยเผื่อของเต็มนะครับ อันนี้หมด โอ้โห คราฟไม่ได้จะต้องใช้นี่แหละ ณ จุดนี้นะครับ เราจะต้องรอกันก่อนนะครับ ยิ่งพูดมันเริ่มเบาลงนะครับ ผมว่าเพลินมากใกล้จะจบคลิปแล้วเนี่ย เวลาจะหมดแล้ว เพลินมาก เพลินจริงๆนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอก่อนนะ ขึ้นตรงนี้เลยแล้วกัน ทำทางต่อขึ้นไปแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน อันตรายไหม โอเค ปักหน่อย แล้วก็ขึ้นไปอีก ตรงนี้ อุ๊ย นั่นไง ไอ้เหี้ย โอ้โห เปลืองนะเนี่ย สู้กันแล้วนะครับ จะลงมาทำไมล่ะ กูไม่เกี่ยว โถ่เอ้ย ตรงนี้ตั้งนานไม่ขุดนะครับ อย่าเหมือนฆ่ามัน จะมากันอีกทำไมเนี่ย ไม่ต้อนรับ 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 ปิด ปิด นะครับ ไม่ต้อนรับ โอเค แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้ว มันก็มาไม่ได้แล้ว วู วู สอยแม่งเลย เฮดช็อต ไม่นะครับ ตรงนี้มันยังอยู่เลยอะ โอ้โห เปลืองว่ะ ผมบอกเลยเปลืองมาก นะครับ ก็จะจบคลิปแล้ว งั้นก็เดี๋ยวไปขึ้น EP หน้าแล้วกัน เพลงนะครับ มันอันตราย โอเค รอให้คลิปมันหมดไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ไม่ใช่นะครับ จะลงไปฆ่ามัน สเกลิตันก็อยู่นี่ว่ะ โห อันตรายว่ะ หลอกล่อดีไหม อุ้ย ตกใจหมดเลยนะครับ มาดิ มา มา ไม่อะ ไม่อะครับ โอ้โห เฉียดเลยนะครับ มึงยิงแม่นมาก โอเคทำทางขึ้นสักหน่อย ปิดตรงนี้สักหน่อย ตรงนี้เราเดินแล้วแต่เรายังไม่ได้ขุดเลยเลย แล้วเราขุดไปหมดแล้ววะเนี่ย ผมรู้วิธีแล้ว เราจะเดินไปตรงนู้น โอเค เราเดินอ้อมก็ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหา มึงยังเดินตามกูมาอีกอะนะครับ ปิดไว้ ปิดไว้ อุ้ย จุด มาหลบนะครับ ถ้าขุดนี่ไปจะทะลุไหม ทะลุ ไม่ใช่ขึ้นไปไม่เจอ creeper นะ จบเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ปักท็อตสักหน่อย โอเค เจอตัวหนึ่ง แค่ซอมบี้นะ ไม่เป็นไรครับ ฆ่าไปเลย โอเค เราก็มาถึงจุดจุดนี้นะ ณ จุดจุดนี้ ณ จุดจุดนี้นะฮะ โอเค โอ้โห โอ้ชิบหายดีแม่งไม่ระเบิดนะครับ มันมาอย่างไงวะน่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถึงแล้วนะครับ ถ้าไม่โดนตัวอะไรสอยก่อนนะครับ โอเค หลบตรงนี้กัน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนให้ได้ก่อนดีกว่านะครับ ค่อยจบคลิป ลำบากจริงๆ ขุดดีกว่านะครับ ปักไว้สักหน่อย ขอเหอะจะถึงแล้วเนี่ย โอเค เหลือไม่ไกลเอื้อมนะ โอ้โห เดินกันให้พลาดเลย ถึงได้นะครับ จนได้ กว่าจะขึ้นได้นะครับ ก็ยิ่งพูดยิ่งเสียงเบานะครับ โอ้โห ตอนนี้มีอาวุธพร้อมนะครับ แล้วก็ปักไป มืด รู้เลยนี่ แล้วข้างนอกก็มืดจริงๆด้วย โอเค เข้าไปในบ้านก่อนดีกว่า ตอนนี้ถ้าเราลงเหมืองรอบสองเราจะเตรียมพร้อมให้ดีนะครับ โอเค ต้นไม้ตรงนี้ที่ผมปลูกเอง โตหมดแล้ว นอน นอนก่อนนะครับ ก็เกินเวลาคลิปมา2นาทีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ